สวัสดีครับ พบกับพุทธคุณพระเครื่องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็ จะเชิญชวนทุกท่านมาดู เหรียญหลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ เช่นเคยครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญคุกเข่าเหมือนเดิมนะครับ ก็จริงๆแล้วคลิปก่อนเนี่ยผมเคยมี นำเหรียญคุกเข่าของหลวงพ่อแดงมาให้ทุกท่านได้ชมกันแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็เอามาอีกนะครับ สาเหตุที่วันนี้เอามาให้ทุกท่านชมอีกครั้งหนึ่งนี้ ไม่ใช่อะไรนะครับ ก็คือไม่ใช่เหรียญเดิมจากคลิปก่อนๆนะครับ เป็นเหรียญ อีกเหรียญหนึ่งนะครับ แต่ว่าจะมีความแตกต่างกันเนื่องจากว่า เหรียญนี้เนี่ยเป็นบล็อกทองคำนะครับเนาะ บล็อกทองคำนะครับ ซึ่งก็เรียกว่าเป็นบล็อกที่ หายากอีกบล็อกหนึ่งนะครับ หายากเลยทีเดียวแหละครับในสำหรับรุ่นนี้นะครับ รุ่นคุกเข่า ของหลวงพ่อแดงเนี่ยนะครับ รุ่นคุกเข่าหรือว่าเหรียญรุ่นสุดท้ายนะครับ ปี 2517 อายุครบ 8 รอบนะครับเนาะ ก็อันนี้เป็นเหรียญบล็อกทองคำนะครับ ซึ่ง เหรียญนี้เนี่ย จริงๆก็จะมีบล็อกที่ ปกติที่เขานิยมกันก็จะมีบล็อก2ชาย3ชายนะครับ อันนี้เป็นบล็อก ถ้าเป็นตรงชายตรงสังคติตรงนี้ก็จะมี2ชายนะครับเนาะ แต่ความพิเศษของเหรียญนี้ก็คือ ตรงด้านหลังนะครับ ตรงด้านหลังเนี่ยสามารถดูได้ว่าเป็นบล็อก ทองคำนะครับหรือเปล่านะครับเนาะ แล้วก็ทองคำเนี่ยเป็นทองคำกี่ก้อนนะครับเนาะ จุดที่ นิยมดูกันส่วนใหญ่นะครับ ว่าอันไหนที่เป็น แสดงว่าเป็นบล็อกทองคำนะครับ ก็คือตรงจุดนี้นะครับ ตรงจุดที่เป็น ขอบ วงรี2เส้น รอบยัน ตัวนี้นะครับเนาะ ครับก็จะมีจุดที่เป็นเนื้อที่นูนขึ้นมาแบบนี้นะครับ ซึ่งก็น่าจะเกิดจาก สภาพของพิมพ์นะครับ ที่อาจจะไม่ได้ที่อาจจะมีความ ไม่สมบูรณ์นะครับเนาะแยกกันไม่สมบูรณ์นะครับ จากเส้น2เส้นนี้นะครับ ไม่ได้ขนานกันสมบูรณ์นะครับ ก็เลยเกิดให้เวลาพิมพ์ออกมาเนี่ยก็เลยมีเนื้อที่นูนออกมาตรงจุดนี้นะครับเนาะ ครับ ก็อันนี้เรียกว่าบล็อกทองคำ3ก้อนนะครับเนาะ นี่ก้อนที่1ก้อนที่2นะครับ แล้วก็ก้อนที่3นะครับ บางเหรียญก็จะเจอ2ก้อนบ้างนะครับ มี เท่าที่ผมเคยเห็นเนี่ยก็จะมี3ก้อนเนี่ยนะครับ1 2 3แล้วก็มี ที่เป็น2ก้อนก็มีนะครับ บางจุดก็เห็นได้ไม่ค่อยชัดนะครับ ที่บอกว่าเป็นบล็อกทองคำก็เนื่องจากว่าเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเนี่ยมีสร้าง เป็นเหรียญทองคำด้วยนะครับ เนื้อทองคำนั่นเองนะครับ ซึ่งเนื้อทองคำเนี่ย ก็คือด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น บล็อกที่ทำสำหรับทองคำโดยเฉพาะนะครับ ถ้า ท่านลอง search ดูนะครับใน Google หรือว่าในตามเพจอะไรต่างๆนะครับ ถ้า search ดูเหรียญคุกเข่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ เนื้อทองคำนะครับเนาะ ทีนี้พอภาพของเนื้อทองคำขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ลองสังเกตดูนะครับ เนื่องจากว่า ผมไม่เคยได้สัมผัสนะครับเหรียญที่เป็นเนื้อทองคำเนื่องจากว่าราคา สูงมากนะครับ ก็เป็นแสนเอาตรงก็คือน่าจะ เป็นหลักแสนนะครับเนาะ ก็เลยไม่ได้เห็นของจริงนะครับ แต่ว่าเท่าที่เห็นในรูปเนี่ย ที่เป็นเหรียญทองคำเนี่ยจะมีตรงจุดนี้นะครับ ที่มี ลักษณะเหมือนกันแบบนี้นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ นูนๆแบบนี้นะครับ มีเป็นขรุขระนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตรงจุดนี้ด้วยนะครับ ลอง search ดูเหรียญเนื้อทองคำตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับเนาะ ก็จะมีจุดตรงนี้นะครับที่เป็น จุดที่สังเกตเห็นได้ชัดนะครับ พอเอา บล็อกนั้นนะบล็อกดังกล่าวที่ปั๊มเหรียญทองคำเนี่ยครับพอมาปั๊มเหรียญทองแดงปุ๊บเนี่ยก็เลยเกิดเป็นสภาพแบบนี้ขึ้นมานะครับเนาะ สภาพอย่างที่เห็นก็คือจะมีความ ตำหนิขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ อันนี้เขาเรียกว่าทองคำ3ก้อนนะครับเนาะ1 2 3ก็มีความนิยมมากนะครับ เป็นที่หากันนะครับ นอกจากจะเหรียญ2ชาย3ชายแล้วนะครับ ที่นิยมกันนะครับ ก็จะมีตรงจุดนี้ด้วยนะครับที่ บรรดานักสะสมพระเครื่องเนี่ยเล่นหากันนะครับ เนื่องจากว่าเป็นบล็อกทองคำแล้วก็ มีทองคำ3ก้อนก็ยิ่งจะดีใหญ่นะครับ อาจจะด้วยสนเท่ ของความเป็นสิริมงคลด้วยก็ว่าได้นะครับ มีทองคำ ถึง3ก้อนอยู่ในเหรียญอะไรประมาณนี้นะครับเนาะ ก็เลยเป็นที่เสาะหากันราคาค่อนข้างสูงนะครับ เหรียญที่ผมถืออยู่นี่ก็เป็นเหรียญที่ ใช้งานมาบ้างแล้วนะครับเนาะ สภาพใช้นะครับ มีร่องรอยการใช้งานนะครับ ก็มีจุดด้านหลังนี้เป็นสนิมแล้วด้วยซ้ำนะครับ แต่ก็ไม่อยากจะเอาไป ล้างเอาไปทำความสะอาดอะไรก็อยากจะรักษาแบบเดิมๆแบบนี้นะครับเนาะ เพื่อที่จะให้รู้สึกว่ามีความเข้มความขลังนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเอาไปล้างเนี่ยก็ มูลค่าราคาก็จะ ลดถอยลงไปด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเนื้อทองแดงนี่เป็นเนื้อทองแดงแต่ว่าบล็อกที่ปั๊มเนี่ยด้านหลังเนี่ยเป็นบล็อกทองคำนะครับเนาะก็เลยเอามาฝากทุกท่านดูนะครับ ก็สภาพโดยรวมนะครับก็มี ร่องรอยการใช้งานอย่างที่บอกนะครับ ส่วนประวัติหลวงพ่อแดงก็คงจะ ไม่ได้พูดถึงนะครับในคลิปนี้ก็ถ้าท่านสนใจก็ลองไปย้อนดูคลิป หลังๆคลิปก่อนๆนะครับที่ผมเคย โพสต์ไว้นะครับมีรู้สึกจะมี2คลิปก่อนหน้านะครับ คลิปหนึ่งเนี่ยพูดถึงเรื่องของ อักขระยันต์ต่างๆนะครับที่เขียนลงไปในด้านหลังเหรียญตรงนี้นะครับว่า หลวงพ่อแดงให้เขียนเหรียญอักขระตัวขอมคาถาอะไรบ้างนะครับลงไปในเหรียญนะครับ นั่นคลิปหนึ่งนะครับแล้วก็อีกคลิปหนึ่งเนี่ยพูดถึง มีเหรียญหลวงพ่อแดงตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ พูดถึงประสบการณ์นะครับของ ผู้ชายคนหนึ่งที่ไปเที่ยวผับแล้วก็ถูกยิง แต่ว่ายิงไม่เข้านะครับ ด้วยความที่แขวนเหรียญหลวงพ่อแดงอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เหรียญ คุกเข่าเหรียญนี้นะครับแต่ว่า เข้าใจว่าน่าจะเป็นเหรียญแจกแม่ครัวนะครับ มี เหรียญแจกแม่ครัวติดตัวอยู่ด้วยปรากฏว่ายิงไม่เข้านะครับยิง เข้ายิงถูกหน้าอกนะครับตรงหัวใจเลยแต่ว่าไม่เข้านะครับอันนี้ ลองไปถ้าดูในช่องของผมก็ลองเลื่อนๆดูด้านล่างนะครับก็จะมี คลิปนี้อยู่นะครับพูดถึงเรื่องประสบการณ์ ก็เป็นข่าวดังมากทีเดียวนะครับ ก็ลองอ่านดูหาฟังดูได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาเหรียญ คุกเข่าของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐมาให้ทุกท่านได้ชมประมาณนี้นะครับเนาะก็อันนี้เป็นเหรียญ เนื้อทองแดงแต่ว่าเป็นบล็อกทองคำนะครับเนาะบล็อกทองคำทองคำ3ก้อนครับ ก็อันนี้ผมเก็บไว้สะสมไว้นะครับเพื่อที่จะเอาไว้เป็นที่ระลึกนะครับด้วยความชอบนะครับ ก็ ถึงแม้ว่าจะมี สภาพใช้บ้างนะครับแต่ผมว่า ก็ยัง โอเคอยู่นะครับยังพอโอเคอยู่ไม่ได้สึกอะไรมากมายนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงจะ พอสมควรแก่เวลานะครับแล้วก็ มาทักทายทุกท่านนะครับห่างเหินจากการนำเหรียญมาให้ทุกท่านได้ชมพอสมควรเนื่องจากว่าติดภารกิจการงาน ค่อนข้าง ยุ่งเหยิงนะครับก็เลย หาโอกาสมาเอาเหรียญมาให้ทุกท่านได้ชมนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็ ขอจากลาเพียงเท่านี้นะครับก็ขออาราธนา บุญบารมีของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ ปกปักรักษาอภิบาลคุ้มครองทุกท่าน ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับแล้วก็ครอบครัวของทุกท่านด้วยนะครับให้แคล้วคลาดปลอดภัยร่ำรวยเฮงๆมีเมตตาไปทางไหนก็มีแต่คนรักคนเมตตานะครับเนาะร่ำรวยเฮงๆกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญครับขอบคุณครับสวัสดีครับ